สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ All About Cactus Channel by Anne ค่ะ วันนี้ไม่ได้แนะนำดอกไม้สวยๆนะคะ แต่จะมาแนะนำวิธีการกราฟด้วยตอเปอเรสเกียค่ะ ซึ่งก็ได้เคยแนะนำวิธีการปลูกกันไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งติดตามนะคะ ช่วยกดไว้เลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมค่ะ วันนี้จะกราฟให้ดูสักสองต้นนะคะเอาละค่ะ นี่ก็คือตอเปอเรสเกีย ซึ่งเขาก็จะมีลำต้นที่ตั้งตรงขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีใบที่อวบหนาทีเดียวเป็นใบเดี่ยวนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ ที่เคยเตือนไว้แล้วว่าตามใบนั้นจะมีหนามที่แหลมคมมาก แล้วก็จะหลุดติดมือเหมือนขนเม่นเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์เราต้องมีคีมสำหรับที่จะใช้จับหรือใส่ถุงมือก็ได้นะคะ มีแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อที่ใบมีด และสำหรับใบมีดวันนี้เราจะใช้ใบมีดโกนนะคะ เพราะเขาจะมีความคม อีกด้านที่ยังไม่ใช้ก็พันไว้ด้วยสกอตเทปนะคะ กันบาดมือ แล้วก็จะต้องมีถุงซิปล็อกนะคะ หรืออาจจะใช้เป็นถุงร้อนธรรมดาก็ได้ค่ะ ที่แน่ๆก็คือก็จะต้องมีต้นอ่อนที่เพาะจากเมล็ดนะคะ วันนี้ก็จะใช้ดินสอดำค่ะ พร้อมแล้วเราก็ทำความสะอาดมีดก่อนเลยทั้งสองด้าน แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ การปาดนั้นปกติเราจะปาดที่ประมาณ ชั้นที่สามนับจากยอดนะคะ แต่วันนี้จะตัดสูงนิดนึงเนื่องจากว่าตอเขาสูงค่ะ สำหรับยอดนี้ก็ไปปักชำต่อได้เลยนะคะ หนึ่งอาทิตย์ก็ออกรากค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดใบออก อาจจะตัดครึ่งใบก็ได้นะคะ ประโยชน์ก็คือช่วยค้ำยันเจ้าถุงซิปล็อกที่เราจะใส่ลงไปค่ะ บางคนเขาจะริดออกหมดต้นเลย บางคนก็ริดชิดกับลำต้นก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ ทั้งนี้เพื่อให้น้ำเลี้ยงส่งขึ้นไปที่เมล็ดที่เราจะนำมากราฟนั่นเองค่ะ เห็นนะคะ จะเห็นว่าตรงกลางก็จะเป็นเนื้อแกนเขาขาวๆนะคะ รอบๆแกนก็จะเป็นท่อน้ำเลี้ยงค่ะ อันนี้เป็นต้นอ่อนจากเมล็ดแอสโตรนะคะ เราก็จะตัดทางส่วนท้ายของเขาออก บางคนก็ตัดครึ่ง ต้นเลยนะคะ แล้วก็ใช้ใบของเปอเรสเกียเนี่ยค่ะ มา บีบเอาน้ำยางนะคะ ทา ทาที่ตอด้วยนะคะ เขาจะเป็นยางเหนียวๆค่ะ เหนียวๆใสๆ นะคะ จะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นหนืดๆ เหมือนกับเราทากาวนั่นเองค่ะ แล้วเราก็คีบ เจ้าต้นอ่อนนะคะ วางให้ ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันนะคะ ซึ่งก็คือวางไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ พอวางปั๊บเขาก็จะติดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถุงซิปล็อกนะคะ มา ครอบเอาไว้ ประโยชน์ก็คือ กันน้ำ เวลาที่เรารดน้ำเราก็จะรดที่โคนนะคะ แล้วก็กันลมด้วย ถ้าลมแรงๆเนี่ยนะคะ เขาอาจจะพัดให้ เจ้าต้นอ่อนเนี่ยหลุดจากตอได้ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ถุง ซิปล็อกเนี่ยจะเหมาะมากเลยค่ะ เพราะเราสามารถล็อกข้างล่างไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกสักต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ตัดมาเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมคะ ใบของเขาจะหนานะคะ เวลาที่เราหักลงไป แล้วบีบเนี่ยมันจะมี ยางเหนียวๆออกมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ป้าย ป้ายที่ต่อเห็นนะคะ อันนี้จะเป็น ต้นอ่อนของ ดินสอดำนะคะ ค่ะ ก็ตัดส่วนที่เป็นรากออกไปนะคะ ให้เห็นท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็เอามาป้ายกับยาง ของใบเปอเรสเกียค่ะ เสร็จแล้วก็นำไป ติดไว้ให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันค่ะ เวลาปาดนี่คือจะต้องปาดให้ เขาเสมอกันนะคะ ปาดให้ขนานกันเลย เวลาที่วางเขาจะได้แนบติดกันได้ สุดท้ายก็ นำถุงซิปล็อกมาครอบไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเขาไปวางไว้ในบริเวณที่พรางแสงนะคะ หรือที่รำไร ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ค่ะ เขาก็จะติดดีเลยนะคะ อันนี้ก็ถอดออกมาดู เจ็ด วันนะคะ จะเห็นว่า เขาติดสนิทดีทีเดียว ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะ จะเห็นผลเลยว่าเขาจะโตเร็วเมื่อเปรียบเทียบกับ ต้นอ่อนที่ยังอยู่ในกระถางนะคะ ค่ะไปลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะ พบกับ All About Cactus Channel ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ